รู้หรือไม่ สลากกินแบ่งรัฐบาล 6 หลักแบบใบ ใช้เทคนิคการพิมพ์ระดับสูง เพื่อป้องกันการปลอมแปลง
โรงพิมพ์ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ to Plate หรือ CTP ให้คุณภาพงานพิมพ์สูง คมชัด ลดขั้นตอน ลดความเสี่ยงจากการปลอมแปลง หมายเลขสลาก งวดวันที่ เลขงวด เลขชุด เลขเล่ม หมึก anti-copy โลโก้ L6 บาร์โค้ด ราคาจำหน่าย
สัญลักษณ์ภาพ
ที่ใช้เพื่อตรวจสอบความถูกต้องว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นของจริงหรือของปลอม
สัญลักษณ์ 2D Barcode
สำหรับตรวจความถูกต้องของสลากกินแบ่งรัฐบาล แสดงผลเป็นรายละเอียดของสลากงวดนั้นๆ สัญลักษณ์บนสลาก สลากกินแบ่งรัฐบาลจะมีลักษณะพิเศษต่างๆ ที่ใช้ในการตรวจสอบ เช่น ลายน้ำ หมึกพิมพ์พิเศษ ผู้ซื้อสลากสามารถตรวจสอบสลากได้ด้วยตาและเปรียบเทียบกับตัวอย่าง เมื่อส่องด้วยเครื่องแบ็คไลท์หรือแสงสีขาว เมื่อส่องด้วยไฟสีขาว หรือแสงสว่าง จะเห็นลายน้ำรูปนกวายุพักในเนื้อกระดาษ เมื่อส่องด้วยแบ็คไลท์หรือแสงสีม่วง เมื่อส่องด้วยไฟสีม่วง หรือแสง UV จะเห็นเส้นไหม และเส้นที่พาดผ่านตัวเลขเรืองแสง
นอกจากนี้ โรงพิมพ์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ยังได้รับการรับรองระดับ 4 จากกระทรวงอุตสาหกรรม ด้านวัฒนธรรมสีเขียว หรือ Green Culture ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม จนกลายเป็นวัฒนธรรมองค์กร
ปัจจุบันสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลยังได้รับความไว้วางใจจากหน่วยงานต่างๆ ดำเนินการพิมพ์ สิ่งพิมพ์ป้องกันการปลอมแปลง อาทิเช่น สลากบำรุงสภากาชาดไทย สลากกาชาดการกุศล บัตรค่าบริการกรมป่าไม้ ไม่ใช่แค่พิมพ์ แต่คือการสร้างความเชื่อมั่น โรงพิมพ์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล มาตรฐานระดับชาติ ความปลอดภัยระดับสากล